เหลียเอาอยู่ ถ้าพี่ถึงวาง step วันนี้พอดีค้าขายเราก็ขายไปด้วยเขาก็มาทักว่าลูกค้ามาโอ้ทำไมพี่เยาทำไม ลงจังอย่างเงี้ย
พี่เยาลดไปแล้วกี่กิโลครับ
7 กิโล 7 กิโล
สวยแล้วสวยอีก แค่อย่างเดียวน้ำหนักเกิน
สวัสดีค่ะบอสวันนี้มาชั่งกิโลแล้วนะคะ ใจมาก
30 กว่าวันทุกคนคิดดู
โอ้ยดีใจ
ดูดิเมื่อไหร่ที่เราใช้ผลิตภัณฑ์แล้วมันไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายแบบหักโหม
ไม่
เราก็ใช้ชีวิตตามปกติ
ปกติค่ะที่เป็นคนขี้เกียจ แล้วก็ภูมิใจด้วย
ภูมิใจว่าตัวเองทำได้
ใช่
แล้วคนรอบข้างเป็นไงบ้างครับตอนนี้
โอ้ยคนรอบข้างดีใจมาก
ดีใจมาก
ดีใจมากโอ้ยทำไมลดได้ลดได้โอ้ยดีใจด้วยลูกสาวยังดีใจให้ทอง50ตังค์ให้ทอง50
วันนี้เนาะเราก็มามอบรางวัลให้กับพี่เยานะคะ ผู้ชนะ challenge ในการเข้าร่วมลดน้ำหนักนะคะ ไปกับรีอาซึ่งพี่เยาสามารถที่จะลดได้ในระยะเวลาที่กำหนดก็คือ
ค่ะ
30 วันลดไปทั้งหมด 7 กิโลใช่ไหมคะพี่เยา
ค่ะ
ลดไปทั้งหมด 7 กิโลแล้วก็เป็นผู้ที่สามารถที่จะลดได้เยอะที่สุดนะคะ วันนี้เรียก็มามอบรางวัลให้กับคนที่มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจมากๆในการดูแลตัวเองนะคะ
ค่ะ
โอเคนะคะ แล้วก็นี่คือเงินรางวัลนะคะสำหรับผู้ที่ชนะ challenge นะคะกับรีอามูลค่า 5,000 บาท
ขอบคุณค่ะ
นี่มอบไปเลยนะคะ ยินดีกับพี่เยาด้วยนะคะแล้วก็
แล้วนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ดีใจด้วยมากๆนะคะสำหรับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
รูปร่างใหม่นี่หายไปทั้งหมดตอนนี้ไม่ใช่แค่7 โลแล้วนะคะทุกคนหายไปทั้งหมด
9.5 กิโลกรัม
9.5 กิโล
โอ้
เว้ย
สุดยอด
จากวันนั้นผ่านมาถึงวันนี้ใช้เวลาไปทั้งหมด 45
45 วัน
45 วันใช่ปะอ๋อ
วัน หายไปทั้งหมด 9.5 กิโลนะคะ
โอ
แล้วพี่เยามีเป้าหมายจะลดไปอีก
้ ลงอีกประมาณสัก10 โลก่อน
10 โลก่อน
10 โล อีก10 โล
เป้าต่อไปก็คืออีก10 กิโล
ถึงวันที่พี่บอสเปิด
เปิดตัวคอลลาเจนเหรอคะ
ตัวคอลลาเจนเราจะไปเปิดตัววันนั้นอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ นี่คือคำมั่นสัญญาว่าจะไปร่วมงานนะคะในวันเปิดตัวคอลลาเจนแล้วก็มีในส่วนของโปรปู่ด้วยนะคะสำหรับใครที่จะ
ค่ะ ค่ะ มี
ติดตามสนับสนุนนะคะก็สามารถที่จะ ช่วยในเรื่องของโปรปู่ด้วยนะคะ
ร่วมบุญต่อบุญกันนะครับ
เป็นโปรร่วมบุญ
ในการสร้างห้องพระ
อ๋อ
เพราะว่าปู่เนี่ยจะสวดมนต์อยู่ทุก
นะครับครับผม
อืม
วันนะคะมัน
ครับ
ค่ะ
ก็จะได้อานิสงส์มาถึงเราด้วย เราก็จะได้ไปสวดมนต์กับปู่ด้วย
ค่ะ
ครับผม
จ้า
วันไหนเราอยากไปวัดเราก็จะไปวัด
อ่า
วันไหนเราอยากสวดอยู่กับปู่แล้วก็ไปสวดที่กับปู่
ค่ะ อ๋
อ่
นะคะ
อ
า
ใช่ครับ
ครับ
ก็จะได้สวดไปพร้อมๆกัน
โอเคนะ จ้ะ
โอเคนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่เยาวมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ครับ
ค่ะ
มากๆขอบคุณ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับอาหาร ขอบคุณสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่นทุกอย่างเลยอาหารลูกชิ้นปลาหมึกอร่อยมาก
จ้ะ ค่ะจ้ะ ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ครับ
ใครที่อยากได้สูตรพี่เยาวขายสูตรนะคะ
<laughs> ขายอยู่
นี
ขายอยู่นะคะสามารถที่จะ
เออ
่
ติดต่อได้เลยนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีขายสูตรซื้อเลยได้ไหม
เออไม่ ไม่ซื้อสำหรับบอสบอสให้กินฟรีเลย
อ้าวไม่